สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม My School Simulator ครับสำหรับตัวเกมนี้ก็เปิดโหลดบนสโตร์ไทยด้วยนะ ตอนนี้เล่นได้เฉพาะ Android นะครับ ซึ่งตัวเกมจะเป็นแนว Sandbox Simulator นะครับ ก็จะเป็นการจำลองการใช้ชีวิตนะครับในโรงเรียนนั่นเอง เราสามารถที่จะชวนเพื่อนๆนะครับเข้ามาทำการสร้างห้องแล้วก็เข้าไปพูดคุยกันได้นะครับผม ก็เป็นเกมแบบไลฟ์สไตล์นะครับ มีแบบว่าไปชมทะเลไปเล่นรถไฟเหาะไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของตัวละครที่เราสามารถที่จะเลือกแล้วก็ปรับแต่งได้นะครับ ตัวละครอันนี้ก็น่ารักดีนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราอยากจะเลือกตัวละครนะครับ เรากดเข้ามาที่ตรงนี้ครับผม นี่ มันจะมีตัวละครให้เราเลือกครับ ตามนี้ครับ ตัวผู้ชายก็มีนะ นี่ครับ อันนี้เป็นตัวผู้ชายเห็นไหมนะครับ แบบนี้นะครับ หรือว่าจะเลือกเป็นตัวผู้หญิงเด็กหญิงอันนี้ก็ได้นะครับ นี่ประมาณนี้แล้วก็มีเด็กชายด้วยนะครับ นี่ประมาณนี้เลยฮะ เห็นไหมครับ หรือว่าจะเป็นเด็กหนุ่มคนนี้อีกคนหนึ่งนะครับนี่ครับ แต่ว่าผมชอบตัวผู้หญิงนะครับมันน่ารักดี ผมก็เอาตัวนี้นะครับนี่ครับ แล้วก็เราสามารถปรับแต่งได้เพิ่มเติมมากกว่านี้ก็คือกดคลิกที่ตัวละครเลยนะครับ กดติ๊กเข้าไปนะครับนี่ฮะมันจะพาเราเข้ามาหน้านี้ ซึ่งเราสามารถที่จะทำการแบบปรับแต่งรูปร่างหน้าตาตัวละครได้เพิ่มเติมนะครับ เห็นไหมปรับแต่งได้นะครับ ตามนี้นะครับ ก็ปรับแต่งในส่วนของหน้าตานะครับเนี่ยปรับแต่งได้นะครับผม ในตานะครับ ทรงผมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ปากเปิกนะครับเนี่ยหน้าหรืออะไรยังไงนะครับ เราปรับได้หมดนะครับเห็นไหม ทรงผมนะจะเอาผมยาวแค่ไหนอะไรยังไงก็แล้วแต่เรานะครับ ว่าเราจะปรับนะครับ ผมแค่นั้นเองนะครับ ปรับเสร็จแล้วก็อย่าลืมเซฟด้วยนะครับ นะอันนี้ก็คือมีให้เรามาปรับนะครับมีใส่แว่นด้วยนะครับเดี๋ยวลองใส่แว่นซิน่ารักป่ะน่าใส่แว่นน่ารักดีเหมือนกันนะเนี่ย ต้องเป็นแว่นแบบไหนดี โอ้แว่นนี้ไม่เอานะครับ เอาแว่นนี้ดีกว่าน่ารักดีนะครับ ช่วงนี้ใส่แมสด้วยก็ได้นะ แต่ว่าเดี๋ยวมันจะไม่สวยนะครับ เพราะฉะนั้นก็กดเซฟไปนะครับ จบนะครับ เรียบร้อยแค่นี้นะครับ ก็กดออกมานะครับ ตัวละครนะครับ มันก็จะเห็นไหมใส่แว่นแล้วนะครับ แล้วเราก็กดออกมาอีกนะครับอ้อลืมอีกอย่างหนึ่งนะครับ นี่ครับ มีในส่วนของชุดด้วยนะครับ ผมชุดแล้วก็เปลี่ยนได้นะครับ นี่เห็นไหมเปลี่ยนเป็นชุดนี้
やはりジャケットは素直に手で洗う。
เห็นไหมฮะเราต้องกดทีนึงนะครับ
いえ、
กดตรงนี้นะครับเพื่อที่จะให้มันเปลี่ยนแค่นั้นเองนะครับแล้วก็กดออกดูข้างนอกนี่เห็นไหมฮะ
やはりジャケットは素直に手で洗う。
ตอนนี้ตัวเกมผมคิดว่ามันน่าจะแบบลองให้ทดสอบลองเล่นดูก่อนนะครับ เพราะว่ามันก็มีแจกของค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ อย่างอันนี้ผมมีเยอะเลยเห็นไหมฮะ ดูดิ 4,000 4,600 เนี่ยนะครับผมประมาณนี้กดออกมาตัวละครได้แล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาดูในส่วนของ setting นิดนึงนะครับ กดเข้ามาตรงนี้ครับ อันนี้คือการปรับตั้งค่า setting ต่างๆครับ เรามาปรับกันเอาเองนะครับว่าเราจะปรับอะไรแบบไหนยังไงนะครับ ก็ FPS ก็สามารถที่จะปรับได้ถึง 60 FPS นั่นเองนะครับในส่วนอื่นก็ลองปรับดูนะครับ เดี๋ยวผมปรับแบบสูงสุดหมดเลยแล้วกันนะครับ ประมาณนี้แล้วก็กด confirm ด้วยนะครับเรียบร้อยนะทีนี้มันจะมีในส่วนของพื้นที่ที่จะให้เราเข้าไปเล่นนะครับ ก็คืออันนี้ครับ อันนี้แบบกด start ก็คือเป็นการแบบว่าเข้าไปเล่นคนเดียวก็ได้ หรือว่าจะเป็นการสร้างห้องเพื่อที่จะแบบว่าชวนเพื่อนๆเข้าไปด้วยก็ได้นะครับ ส่วนนี้จะเป็นหน้าหอออนไลน์ที่จะมีคนเปิดห้องไว้นะครับ แล้วก็เราเข้าไป เล่นกับคนอื่นๆก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้นะแต่เดี๋ยวผมมาดูอันนี้นะครับไอ้ตรงหอออนไลน์เนี่ยกดเข้าไปแล้วมันช้านะครับผมในส่วนอื่นๆยังไม่เปิดนะครับเห็นไหมมี 3 อันที่มันยังไม่เปิดนะครับ ก็รอให้มันเปิดอีกทีหนึ่งไม่รู้เมื่อไหร่เหมือนกันนะครับกด start ตรงนี้เข้ามาครับนี่ มันจะพาเราเข้ามาแบบนี้ครับอันนี้คือเป็นห้องที่ผมสร้างไปก่อนแล้วเนี่ยแล้วผมก็เข้าไปลองมาแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราจะสร้างห้องใหม่นะครับแล้วเรากดเข้ามาตรง create ตรงนี้ครับปึ๊บ มันจะพามาหน้านี้ก็คือให้เราเลือกในส่วนของแผนที่ แต่ว่าณตอนนี้มันมีแผนที่แค่แผนที่เดียวเท่านั้นนะครับ เลือกเสร็จแล้วก็กด create มาตรงนี้นะครับก็จะเป็นการแบบว่าตั้งชื่อห้องของเรานะครับ แล้วก็ จะให้ player เข้าไปกี่คนอะไรยังไงนะครับสูงสุดได้ถึง 6 คนนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับก็ปรับเอาว่าจะให้ใคร ปรับอะไรส่วนไหนแบบไหนบ้างนะครับ มันจะมีให้แบบทำการ modify ปรับในส่วนนู่นนี่นั่นในแผนที่ได้อีกนะครับ แล้วก็ใส่รหัสใส่อะไรไปใส่ตัวหนังสืออะไรเงี้ยก็แล้วแต่เรานะครับ แค่นั้นเองมาลองกด create เข้าไปเลยแล้วกันนะครับ นี่ กดปุ๊บนะครับ แล้วก็รอให้ตรงแผนที่ตรงนี้มันโหลดแป๊บหนึ่งนะครับผมเอาละครับ เข้ามาแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็บรรยากาศด้านในนะครับ จะเป็นประมาณนี้ครับ เราสามารถวิ่งสำรวจในส่วนของแผนที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ว่าเราจะไปตรงไหนนะครับ ผมสามารถที่จะแบบว่ากดกระโดดลงไปได้นะครับ ไม่มีบาดเจ็บนะ อันนี้นะครับเห็นไหมนี่แล้วก็วิ่งดูเลยนะครับ ถ้าเกิดมีคนเข้ามานะครับเราก็สามารถที่จะเข้าไป พูดคุยแล้วก็ชวนเข้าไปนู่นมานี่อะไรได้นะครับ สังเกตว่าจะมีคนเข้ามาอยู่นะครับ มันจะมีคนเข้ามา อันนี้รู้สึกน่าจะเป็น NPC เฮ้ย อันนี้บั๊กปะวะ <laughs> อันนี้บั๊กนะครับ น่าจะเป็นบั๊กนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราติดอันนี้เนาะนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ เราจะออกไปไม่ได้แล้ว ถ้าเกิดจะออกเนี่ย มีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดมันบั๊กเมื่อกี้นะครับ ก็กดเข้ามาตรงแผนที่นะครับ เพราะว่าในส่วนของแผนที่เนี่ยนะครับ เราสามารถกดเลือกดูได้เลยนะครับ ว่าเราจะไปตรงจุดไหนนะครับ เนี่ย สมมุติผมจะมาตรงสวนสนุกนะครับ ก็กดตรงนี้เลือกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็กด fast move ไปเลยปุ๊บนะครับ มันจะทำการวาร์ปไปยังจุดนั้นๆได้เลยนะครับ นี่เห็นไหม นี่ครับเข้ามาแล้วอุ้ยอันนี้คือ โรงหนังเหรอโอ้อันนี้เป็นโรงหนังนะครับ แต่ว่าเรานั่งไม่ได้เว้ยอันนี้นะครับ แล้วก็มีอันนี้เป็น NPC นะครับ NPC เฉยๆนะครับผมโอเคเราออกมานะครับตรงนี้เป็นรถไฟเหาะนะครับ เราสามารถที่จะทำการเหาะได้ด้วยนะ ตัวเราอะนะครับ เราเหาะได้นะครับ จริงๆแล้วอะนะฮะมันจะมีให้เราปรับมีแบบให้เราทำนู่นนี่นั่นอยู่นะครับผม ทำไมมันยังขึ้นเป็นแบบสัญลักษณ์ว่ายน้ำอยู่เลยวะ นะตอนนี้ผมไม่ได้ว่ายแล้วนะ <laughs> ผมไม่ได้อยู่ในน้ำแล้วเพื่อนฮัลโหล นะครับอ่ะไม่เป็นไรนะครับคือมันจะมีบั๊กๆอยู่นิดหน่อยนะฮะก็ลองเข้า ออกใหม่อะไรเงี้ยนะครับเนี่ยผมขึ้นไม่ได้ผมจะขึ้นไปตรงนี้อ๋อกระโดดตรงนี้ก็ได้โอเคนะครับผม <laughs> จริงๆปุ่มมันจะมีอีกแบบนะเดี๋ยวผมลองขึ้นรถไฟเหาะนะครับถ้าเกิดจะขึ้นรถไฟเหาะนะครับให้เรากดตรงนี้นะครับปุ๊บเนี่ยแล้วก็ขึ้นไปนั่งเลยนะครับมันก็จะทำการนั่งนะครับแล้วเราก็จะทำการแบบว่าเนี่ยนั่งบนรถไฟเหาะได้เห็นไหมฮะ นี่เลยครับ อันนี้คือแบบเหมือนชวนแบบ แฟนเราหรือว่าชวนคนที่เรากำลังจีบมาแล้วก็มานั่งเล่นด้วยกันเข้ามาเล่นเกมนี้อะไรเงี้ยนะครับก็โอเคนะ <laughs> นะครับผมประมาณนี้นี่ฮะเห็นไหมนั่งรถไฟเหาะนะครับแล้วก็ชมบรรยากาศไปนะครับอันนี้ผมลงก่อนฟึบ ลงจากรถไฟแล้วนะครับจริงๆปุ่มมันไม่ใช่อันนี้นะอันนี้มันเป็นปุ่มว่ายน้ำเฉยเลยนะครับผม เดี๋ยวลองวาร์ปไปที่อื่นดูนะครับกดตรงแผนที่แล้วก็ วาร์ปกลับมาที่โรงเรียนก็ได้นะครับกดปึ๊บ นี่ครับเผื่อมันจะหายไป โอเคมาแล้วครับเหมือนเดิมครับผมยังไม่เปลี่ยนไปไหนนะครับโอเคก็เข้ามานะครับประมาณนี้อันนี้ก็คืออยู่ในโรงเรียนนะครับนี่ เข้ามาสำรวจพื้นที่ด้านในนะครับแล้วผมจะออกตรงไหนวะเนี่ย <laughs> ออกไม่ได้ มันจะมีประตูให้ออกอยู่ใช่ปะอ๋อตรงนี้กดออกได้เลยโอเคนะครับผม บรรยากาศจะเป็นประมาณนี้ครับในส่วนของตัวเกมนะครับก็ชวนเพื่อนๆเข้ามาได้นะครับแล้วก็ในส่วนอื่นๆแล้วก็แบบว่ากดเนี่ยฮะกดดูแบบมีการปรับแต่ง NPC หรือว่าทำนู่นนี่นั่นนะครับเนี่ย โมเดลปรับแต่ง NPC ต่างๆได้นะครับมันจะมีให้เราทำอยู่นะครับแล้วก็ทำปรับตั้งค่าไอเทมโน่นนี่นั่นนะครับอันนี้ลองมา ทำการแบบเรียนรู้ดูเอานะครับเพราะว่าผมก็ลองเล่นนิดๆหน่อยๆนะครับอันนี้ก็คือเอาบรรยากาศตัวเกมคร่าวๆมาให้ได้ดูกันนะครับจะเป็นประมาณนี้แล้วก็มีในส่วนตรงนี้ครับ โทรศัพท์มือถือนะครับกดเข้ามาปุ๊บนะฮะแล้วก็สามารถที่จะแบบกดมาทำการแบบสลับสับเปลี่ยนตัวละครได้นะ นี่ครับเห็นไหมสลับได้นะครับผมประมาณนี้นะครับสลับเป็นตัวอื่นนะครับหรือว่าจะทำการแบบว่าดูนะครับนี่ฮะ เปลี่ยนชุดเป็นชุดอื่นได้นะครับเห็นไหม ต้องซื้อด้วยนะครับแต่ว่าคือ มันแค่0 บาทนะครับผมซื้อได้แล้วก็ใส่ได้เลยเนี่ย ก็เลยน่าจะเป็นช่วงทดลองอยู่นะครับประมาณนี้นะก็อาจจะยังมีบั๊กอยู่นะครับแต่ตัวเกมมันไม่ได้บอกนะตอนที่ผมโหลดใน store ว่ามันทดลองนะครับแต่ผมคิดว่ามันน่าจะยังทดลองอยู่เพราะว่าบั๊กก็มีนะครับ นะโอเคแล้วก็กดเข้ามาในโทรศัพท์อีกทีแล้วก็ดูในส่วนเมนูอื่นๆนะครับก็เมนูอื่นๆตรงนี้นะครับก็เหมือนเมนูด้านหน้านั่นแหละนะครับเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ลองเข้ามา ลองดูได้ในส่วนตรงนี้นะครับประมาณนี้นะครับจะชวนเพื่อนจะอะไรก็ กดชวนได้นะครับเนี่ยมันจะมีตรงโซเชียลเนี่ยนะครับแล้วก็กดเข้ามาดูนะครับนี่ฮะ add เพื่อนไปนะครับ add ชื่ออะไรยังไงบ้างนะครับ แค่นั้นเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นห้องแชทนะครับส่วนใหญ่จะเป็นคนจีนนะที่เล่นนะครับผมก็ถ้าเกิดคนไทยก็ชวนเพื่อนเข้ามานะครับประมาณนี้เนาะโอเคทีนี้เดี๋ยวผมจะกลับออกไปด้านนอกนะครับโอเคกดออกไปเลยนะครับมันเหมือนแบบว่ามีให้สร้างทีมได้ด้วยนะครับ โอเคเมื่อกลับออกมาด้านนอกแล้วนะครับทีนี้ก็ เมนูอื่นๆก็ไม่ได้มีอะไรมากแล้วนะครับผมพาเข้าไปเมื่อกี้ก็ประมาณนั้นแหละนะครับส่วนฮอออนไลน์ตรงนี้ผมไม่ขอเข้าแล้วกันนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปตอนต้นคือกดเข้าแล้วมันช้านะครับกว่ามันจะโหลดอะไรแบบไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันนะครับลองเข้ามาดูตรงactivity ตรงนี้ดูนะครับมันก็จะมีแบบข่าวสารต่างๆแล้วก็มีของแจกนู่นนี่นั่นนะครับให้เราเข้ามาดูนะครับเพราะว่ามันจะมีของแจกเรื่อยๆนะครับผมอันนี้คือผมกดรับไปแล้วนะครับผมกดรับของกดรับนู่นนี่นั่นไปแล้วเนี่ยผมกดรับหมดแล้วเห็นไหมเนี่ยได้มาแล้วครบเลยนะครับประมาณนี้เพราะฉะนั้นก็ลองมาสำรวจกันดูนะครับ แล้วก็มีอะไรอีกนะเดี๋ยวก่อนนะ ในร้านค้าลองดูนะว่ามันจะมีให้อะไรให้เรามาซื้อหรือเปล่าเฮ้ยไม่มีเลยเหรอ โอ้ร้านค้าก็ยังไม่มีนะครับแสดงว่ามันยังคงเป็นแบบว่าทดสอบจริงๆแหละนะครับผม ทีนี้ก็กดเข้ามาดูตรงนี้หน่อยอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวละครเปลี่ยนแล้วก็
やはりジャケットは素直に手で洗い。
เข้ามาอีกทีซิ มีอะไรอีกไหม
いえ、
อันนี้ก็เหมือนจะแบบให้ปรับเปลี่ยนได้นะแต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะต้องกดอะไรยังไงบ้างนะครับ
何でもありません。
ไม่เห็นมีอะไรเลยนะครับผมเนี่ยเห็นแค่ตัวละครแบบนี้นะครับ นะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับกดออกมาก่อน ร้านค้ากดบวกตรงนี้ได้ไหม ยังครับยังครับผมเนี่ยทดสอบแน่นอนนะครับจากที่ผมดูแล้วนะยังไงก็ลองเข้ามาทดสอบกันนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับมาแนะนำคร่าวๆนะครับก็ถือว่ามันเล่นได้นะมันออนไลน์กันได้นะครับแต่อาจจะยังไม่สมบูรณ์ 100% นะครับเพราะฉะนั้นก็ลองดูแล้วกันนะครับโหลดผ่านสโตร์ไทยได้นะคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปนะจ๊ะไปแล้วจ้ะสวัสดีทุกคนครับ